Love is so evil, love is a disease. It just consumes you until you can't breathe. Haunted by memories, they're always killing me. Please spare me from my misery. Too afraid to love again. So broken.
สวัสดีครับ พบกับนับ สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆ ที่มองหารถครอบครัวอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งในสไตล์ พี พี วี ที่อยากได้รถแบบว่าตัวท็อปสไตล์ออฟโรดสายลุยเลยนะฮะ วันนี้มีอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคัน เป็นตัวท็อปสุดเลยเป็น โฟร์ wheel drive ด้วย ปีก็ใหม่ ไมล์ก็น้อยอีกแล้ว ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเก้า Mitsubishi Pajero Sport ตัวท็อป สองจุดสี่ GT Premium โฟร์ wheel drive ใหม่ สองหมื่น Mitsubishi Pajero Sport นะฮะ สองพันสิบเก้า นะฮะ เรียกว่าเป็นโมเดลแบบเกือบจะปัจจุบันเลยนะฮะ หน้าใหม่หน้าเหลี่ยมเลยนะครับ ในท้องตลาด พี พี วี ต้องถือว่าเป็นคู่แข่งที่แบบว่าเบียดคู่ขี้สูสีมากับเจ้าตลาดอย่าง Fortuner เลยฮะ เรียกว่ากินกันไม่ลงเลย อ่ะ โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เท่ปราดเปรียวนะฮะ แล้วก็เครื่องยนต์ที่บอกเลยว่ารอบจัดเหมาะสำหรับสายลุยสายซิ่งนะ แล้ววันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นตัวท็อปสุดเลยนะ เป็น โฟร์ wheel drive ด้วยนะฮะแนะนำคันนี้เลย สองพันสิบเก้า Pajero Sport ตัวท็อป สองจุดสี่ GT Premium ใหม่ สองหมื่น ราคารถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาท เรียกว่าทะลุล้านหกกันไปเลยนะครับ ที่สำคัญเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวผู้ชายขับด้วย ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาวันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่าล้างขึ้นมาแล้วผิวพรรณจะสวยขนาดไหนมีอะไรต้องทำหรือเปล่า มา คันนี้โมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ได้โมเดลใหม่ล่าสุดเลย กระจังหน้าใหม่เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เท่ๆ ดูแล้วแข็งแรงบึกบึน แล้วได้ โฟร์ wheel drive ตัวท็อปสุดเลยนะฮะ กระจังหน้านะครับ มาด้วยพลาสติกสีดำด้านเท่ๆแบบนี้ เมื่อตัดกับตัวรถสีขาวมุกแล้ว สวยมากๆนะครับโลโก้ Pajero Sport มาแบบเดิมๆโรงงานนะครับสวยมากๆเลยนะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี เท่ๆโคมไฟยังใสยังสวยปิ๊งเลยนะครับคิ้วโครเมียมเดิมๆจากโรงงานมาแบบเท่ๆเลยนะครับไฟตัดหมอกด้านล่างก็สวยใสเลยนะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยตรงนี้มีสะเก็ดหินนิดหน่อยเจ้าของเดิมมีแต้มสีมาให้เราแล้วนะครับฝากระโปรงสวยเรียบร้อยเลยนะฮะดูแล้วลักษณะไม่ได้วิ่งทางไกลอะไรมากมายส่วนใหญ่น่าจะใช้ในเมืองเป็นหลักนะฮะ ขอไปยังบางๆใสๆฮะออกแดดก็เห็นประกายมุกเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายเลยนะสวยโดดเด้งเลยทีเดียวด้านหน้าเขาก็จะตกแต่งด้วย วัสดุที่เป็นโครเมียมนะครับด้านล่างเป็นพลาสติกสีเทานะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะฮะหัวฉีดน้ำไฟหน้าโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟหน้า Daytime แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ก็ยังสวยสมบูรณ์ใช้ได้กันชนดูแล้ว ไม่น่าทำดูแล้วไม่น่ามีอะไรต้องทำนะฮะจะมีก็สะเก็ดหินนิดเดียวเจ้าของเดิมก็เอาสีแต้มมาให้เราแล้วก็พอใช้ได้นะผมว่าไม่น่าไปพ่นหรอกปล่อยมันไปปล่อยมันเดิมๆมุดกันหน่อยดีกว่าอ่ะด้านหน้านะฮะ ช่วงล่างนะครับ สวยงามครับไม่มีสนงสนิมไม่มีน้ำท่วมอะไรนะฮะ แม้ว่าจะเป็นรถออฟโรดแต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะเป็นออฟโรดที่วิ่งในเมืองส่วนตัวเป็นหลักไม่ได้ลุยป่าอะไรนะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวเท่ๆมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้รอบคันนะครับ มีกาบ แต่งให้จากเจ้าของเดิมแต่งมาให้สวยเลยนะเป็นสีดำเงานะฮะเป็นพลาสติกนะทั้งหน้าทั้งหลังผิวพรรณภาพรวมแถบขวาดูแล้วเรียบร้อยเลยทีเดียว เชื่อว่าไม่ค่อยได้ไปลุยอะไรกับใครสักเท่าไหร่ ขอไปยังบางๆใสๆนะฮะผิวพรรณยังบางๆใสๆแล้วตอนนี้ดูแล้วเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันด้วยนะครับบันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับ มาด้วยสีเทาตัดกับสีดำมือจับโครเมียมทั้งสี่บานมี Smart Entry ให้เจ้าของเดิมใส่เบ้ารองกันรอยขีดข่วนมาให้ก็สวยดีเรียบร้อยขอบพระคุณมากฟิล์มรอบคันกันสาดรอบคันกันขโมยมีให้ครบจบนะฮะล้อแม็กกันต่อเลยรู้สึกได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะฮะได้ดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังเนื้อแม็กเดิมสวยจากโรงงานนะฮะดูแล้วเรียบร้อยไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลงถลอกอะไร ยางพร้อมตัวรถปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่เส้นเป็นโตโย่นะฮะของอันนี้ของโรงงานให้มาโตโย่ เอ สามสิบสอง Open Country นะฮะเบอร์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ล้อแม็กขอบ สิบแปด เลยนะดอกยังใช้ได้นะวิ่งแค่ สองหมื่น โลก็ถือว่ายังเหลือลึกนะครับยังเต็มๆยังลึกๆก็ใช้ได้อีกสักสองปีสบายๆครับซุ้มล้อเดิมๆสวยงามนะครับไม่มีสนงสนิมไม่มีพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไร ล้อหน้าก็ดิสเบรกเหมือนกัน เนื้อแม็กก็ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่ายังสวยยังสมบูรณ์ดี ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะครับ แม็กสีแม็กหน้าเงาร่องดำนะฮะ ยางโตโย่พร้อมตัวรถนะฮะ ปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นนะฮะ วิ่งแค่ สองหมื่น กว่า ดอกก็ยังเหลือเยอะนะครับ ยังเต็มยังคมยังลึก ยังนิ่มได้อีก สอง ปี สบายๆ ซุ้มล้อเบ้าโช้คแชสซีสวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมอะไร ปีนดูหลังคากันหน่อยนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมมีติดสติกเกอร์ wrap หลังคามาให้เราก็เท่ดีนะฮะ เข้ากับตัวรถสีขาว เขาใช้สีดำด้านนะครับ เป็นสติกเกอร์นะฮะ เขาติดมาแล้วก็โอเคนะ ก็สวยดีใช้ได้นะฮะ ก็เรียบร้อยดี ตัวยึดแหลกหลังคาอันนี้ของเดิมจากโรงงานนะ ก็ยังสวยใช้ได้ หลังคาก็ไปตามนี้เลยละกันดูแล้วก็เท่ดีนะฮะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะ อ่ะ โครงสร้างหลักมากันต่อเลย เริ่มกันจากแก้มขวาเลยละกัน น็อตที่แก้มขวาครับ ยังเดิมๆ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยพ่นนะฮะ marking แต้มสีจุดต่างๆ ยังอยู่ครบ อ่า เริ่มกันจากซอกในด้านคนขับก่อนนะฮะ ลูกยางถือว่ายังเหนียวเม็ดอาร์ค สวยงาม อยู่ครบ สวยงาม อยู่ครบ แผ่นเพลทรุ่นนี้เป็นสติกเกอร์กระดาษดูแล้วบอบบางเหลือเกิน มีเปียกน้ำเปื่อยๆนิดหน่อยแต่ว่ายังอยู่ดี เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม ที จี ยู เค ลงท้ายด้วย เอช ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก ผลิตประกอบประเทศไทยนะครับ สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดไม่มีแงะ marking แต้มสีอยู่ครบ หัวน็อตเดิมหมดไม่มีขยับตัวเลขคมๆนะ ตัวเลขตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีรอยถอด ประตูหลังขวาหลังคาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดเลย มาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ มีสปอยเลอร์มาให้นะครับ ตามสเปคโรงงานเจ้าของเดิมมี wrap สติกเกอร์ดำด้านมาให้ก็สวยเท่เข้ากับตัวรถนะครับ มีฟิล์มมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อย ไฟท้ายขวาเป็นไง สวยครับ ไฟท้ายสวยเลยนะฮะ สวยเลย ไฟท้ายซ้ายก็สมบูรณ์นะครับ ดูแล้วสมบูรณ์ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ คิ้วโครเมียมอะไรก็สวยเลย มีกล้องหลังให้ด้วยในตัวตามสเปคโรงงาน ตัวนี้ตัวท็อปนะฮะ โฟร์ wheel drive ด้านหลังนี่ก็ผิวเดิมหมดนะฮะ ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรล้างล้างขัดสีให้ขึ้นมาก็โดดเด้ง มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ ด้านหลังเขาก็จะมีการตกแต่งมานะฮะ เป็นเหมือนสเกิร์ตในตัวเลยนะ ไฟทับทิมคิ้วโครเมียมอะไรยังสวย มุดกันหน่อย รุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่ให้นะครับ ไม่ต้องทวงนะฮะ โชว์รูมรุ่นนี้ออกจากโรงงานเขาจะไม่ได้ให้ล้ออะไหล่แล้ว แต่ให้ดูช่วงล่างนะครับว่าแชสซีเพลาล้อเบ้าโช้คทุกอย่างเดิมสนิท ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีสนิมแน่นอน เปิดมาแล้วได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับอ่าสะดวกสบายนะครับ รุ่นนี้ได้ไฟฟ้าแล้ว เปิดมาแล้วหัวน็อตกันก่อน ฝากระโปรงครับ หัวน็อตไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับนะฮะ หัวน็อตไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยพ่นเม็ดอาร์คสวยงาม ฝากระโปรงตะเข็บ แนวซิลิโคนเดินตรงแนวไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะครับ มีกล่องใส่ของให้นะครับ นี่มีชุดซ่อมยางมาให้นะฮะเขาก็จะให้แค่ชุดซ่อมยางมาเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกรอบ ภาพรวมแถบซ้ายครับ ดูแล้วค่อนข้างเรียบร้อยเลย ถือว่าใช้ค่อนข้างรักษานะครับ ไม่เหมือนกับรถโฟร์เลยนะ ดูแล้วสภาพนี่เหมือนรถขับสองทั่วๆไปนะฮะ นี่เขาจะซื้อโฟร์มาทำไมก็ไม่รู้นะ ดูแล้วไม่ได้ลุยไม่ได้อะไรเลย ขอว่ายังประมาณใสๆริ้วรอยไม่มี ดูแล้วไม่ต้องทำอะไรครับ คิ้ววงเดือนเจ้าของเดิมให้มาก็เท่ดีนะ ฟิล์มกันสาดเรียบร้อยสวยกันขโมยจากโรงงาน เจ้าของเดิมใส่เบ้ารองกันรอยขีดข่วนมาให้ก็เท่ดีขอบพระคุณมากมี Smart Entry ให้ สอง ฝั่ง กระจกมองข้างโครเมียมไฟเลี้ยว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตามสเปค บันไดยังสวยยังดูดียังสมบูรณ์ ดิสเบรกสี่ล้อ ล้อแม็กหลังซ้ายก็สวยครับ ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไร ก็ถือว่าใช้ค่อนข้างรักษามากๆ ยางโตโย่พร้อมตัวรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะ วิ่ง สองหมื่น กว่าโล ดอกก็ยังถือว่าเหลือเยอะมากนะครับ ยังเต็มยังลึกได้อีก สอง ปีสบายๆนะแชสซีครับ สวยงามไม่มีสนิม ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำตัดต่ออะไรทั้งนั้น ล้อหน้าครับ ดิสเบรกเหมือนกันทั้ง สี่ ล้อ เนื้อแม็กสมบูรณ์หมด สี่ ล้อ ถือว่าขับเก่งใช้ได้นะครับ ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไร ยางโตโย่ปี สิบเก้า นะฮะ ดอกก็ยังเหลือลึกมากๆ ยังเต็มเต็มยังนิ่มๆ เบ้าโช้คแชสซีสวยงามครับ ไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมอะไร ถือว่าสวยใสนะครับ อ่ะ โครงสร้างหลักกันต่อ สะโพกหลังซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามและเหนียวสุดๆ marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ หลังคาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูครับ เดิมๆจากโรงงานหมดทุกจุด ไม่มีงัดแงะแกะเกาไม่มีรอยพ่นอะไร เสากลางซ้ายครับ ตัวอักษรคมกริบน็อตไม่มีขยับน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียว ตัวอักษรคมกริบเลย marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์คอยู่คร บ ตะเข็บ เดิมหมดทุกจุดนะฮะแก้มซ้ายครับน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตหมายเลขสี่คมๆไม่มีรอยถอดภาษีหมดเมื่อไรโอ้ต่อให้แล้วขอบพระคุณมาก หมดอีกทีกันยายนปีหน้าใช้ได้ยาวๆขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากครับไปดูห้องเครื่องกันไปเรามาดูขุมพลังนะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าโอ้โหเรียกว่าแรงมากๆเกียร์ออโต้แปด speed ให้เกียร์มาเยอะมากเพราะฉะนั้นประหยัดแน่นอน สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรฮะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ MITSUBISHI นะฮะรอบจัดตีนต้นดีนะฮะเรียกว่าสายซิ่งสายแรงสายบ้าพลังน่าจะชอบนะครับอ่ะโครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมตัวอักษรคมกริบหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับหัวน็อตหมายเลขสี่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลมิตซูไม่มีขยับอะไรมีเบรก เอ บี เอส ให้เหมือนเดิมซอกด้านในรูกลมคมกริบเบ้าโช้คผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยการพ่นคานขวาตัวอักษร R คมๆรูกลมคมกริบคานหน้ารูกลมคมกริบอาจจะมีพลาสติกบังนิดหน่อยนะแต่อาศัยดูพวกนี้เอาก็ได้ว่าผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะฮะคานซ้ายก็รูกลมคมกริบตัวอักษร L คมๆเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงาม แก้มซ้ายเป็นไงน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดฐานรองแบตเตอรี่ยังสวยผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้ถ้าเกินหกเดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะซอกในน็อตเดิมหมดทุกจุดนะฮะผิวพรรณแห้งๆเดิมๆฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมคมกริบแผ่นกันร้อนยังสวยมากๆผิวพรรณด้านใต้เดิมสนิทไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ แนวตะเข็บสวยงามไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเดินตรงแนวเลยนะครับฝากระโปรงรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวสติกเกอร์เรียบเนียนหมดทุกจุดนะครับรูกลมคมกริบ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย โอ้โห ไมล์สองหมื่นฮะ เรียกว่าสภาพใสปิ๊งปิ๊งเลยนะฮะ แล้วได้ตัวท็อป โฟร์ wheel drive ด้วย เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่า ไป มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลย เพราะฉะนั้นได้เบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยนะฮะ ได้เบาะหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานนะฮะ สีดำล้วนๆเลยนะฮะ ยังอยู่ในสภาพดีมากๆนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆ โดยส่วนใหญ่แล้วรถสไตล์ออฟโรดเนี่ยบางคันก็อาจจะเยินกว่านี้นะ แต่คันนี้ถือว่าเนียบมากนะ เพราะว่าเขาวิ่งแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ เนื้อพวงมาลงเนื้อพวงมาลัยอะไรยังสวยใช้ได้เลย ปุ่ม Start Option เยอะแยะมากมาย ระบบช่วยเตือนก่อนการชนโซน่านะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวมีให้ครบ มีลำโพง tweeter ให้นะครับ แผงข้างสวยเลยนะฮะ สมบูรณ์มากๆ ริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับ วัสดุต่างๆเนียนกริบเลยนะฮะ หนังเหนิงอะไรที่ของโรงงานหมดฟิล์มลามีน่าเจ้าของเดิมให้มายังสวยมากขอบพระคุณมากครับ ประตูหลังขวาเป็นไงเปิดมาแล้วเนียนไม่แพ้กันนะฮะสวยใสเนียนหมดวัสดุต่างๆนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับฟิล์มรอบคันของลามีน่ายังสวยมากๆนะครับมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะฮะเจ้าของเดิมแถมพรม ห้า ดี มาให้เราด้วยมีพอร์ต power outlet นะครับปลั๊กไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาให้แล้วก็ ยู เอส บี มีมาให้ อีกสองรูถือว่าครบครันเนื้อเบาะด้านหลังก็สวยครับเดิมๆจากตำหัวหมอนสามตำแหน่งเนื้อเดิมจากโรงงานนะฮะเป็นหนังแท้ล้วนๆเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าพับและเด้งตามสไตล์ พี พี วี นะตบแล้วเด้งปีนเข้าปีนออกง่ายสะดวกสบายนะครับด้านหลังก็ขึ้นลงง่ายที่หย่อนขาถือว่ามีมาให้ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นแถวสามถือว่านั่งสบายไม่คุดคู้นะครับด้านหลัง แผงท้ายก่อนแผงพลาสติกด้านท้ายโอ้โหเนียนกริบเลยฮะดูแล้วลักษณะไม่ได้ขนของอะไรพลุงพลังไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยใช้ได้นะครับด้านหลังมีพรม ห้า ดี มาให้แกะมาแล้วพรมเดิมก็ยังสวยกริบเลยนะฮะกับช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆอันนี้ถ้าไม่ชอบถอดไว้บ้านได้นะฮะ ด้านหลังนะครับก็มีเบาะแถวสามพับเอนได้พอสมควรนะฮะเอนได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี power outlet มาให้นะครับตรงนี้ นะครับด้านหลังแล้วก็มีร่องวางแก้วน้ำให้มีแอร์เพดานครบทุกตำแหน่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพับเบาะกันเนาะตัวนี้เบาะเขาก็จะดึงแล้วก็ยกเด้งแบบนี้นะฮะตัวเนื้อเบาะถือว่ายังสวยมากๆนะครับแถวสามนะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครนั่งดึงตึ๊บอ่าแล้วก็ พับปุ๊บแบบนี้เอาไว้ขนของได้นะฮะเราก็จะมีพื้นที่เก็บของแบบว่าเหลือๆเลยฮะตอนนี้ด้านท้ายนะครับก็จะมีช่องเก็บของแม่แรงอะไรมีให้ครบนะครับผิวพรรณด้านในก็เดิมหมดนะฮะโครงสร้างด้านในก็เดิมหมดทุกจุดนะฮะด้านหลังก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้อีกหนึ่งดวงก็ถือว่าทั่วถึงนะแล้วก็เราก็อยากให้ดูแผงว่ามันเนียนมากนะฮะปกติแล้วรถสไตล์ถ้าแบบลุยๆป่าเนี่ยพวกนี้จะเยินหมดแล้วแต่ว่าคันนี้เชื่อเลยว่าวิ่งในเมืองอย่างเดียวนะเพราะว่าริ้วรอยนี่แทบจะไม่มีเลยนะฮะอ่ะมา แผงประตูหลังซ้าย สวยเนียนเชื่อว่าเนียนหมดสี่บานนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยฮะเนียนกริบเลยฟิล์มลามิน่ารอบคันมีให้เสร็จสรรพแม้แต่สติกเกอร์ที่ขอบประตูยังไม่แกะเลยอ่ะนะเนื้อเนื้อเบาะนี่เนื้อเดิมจากโรงงานหมดนะฮะ แล้วก็ปรับเอนได้เยอะพอสมควรนะฮะเอน ได้นะครับแล้วก็ มีที่เท้าแขนให้นะครับมีร่องวางแก้วน้ำให้เท่ๆด้วยนะครับแล้วก็พับเด้ง นะครับตามมาตรฐานแบบนี้เพราะฉะนั้นก็จะพับราบแบบนี้ก็ได้นะครับมาไว้ขนของแบบเต็มที่เลยมีจอเพดานให้ด้วยนะครับอันนี้ตามสเปคโรงงานเขาเลย นะครับของโรงงานตัวท็อปสุดจะให้จอเพดานมาด้วยนะครับสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยคิดดูแล้วกันนะฮะปุ๊บก็จะเชื่อมต่อกับแถวหน้ามีแอร์หลังนะครับ ปรับความแรงได้เองไม่ต้องยุ่งอะไรกับคนขับพร้อมกับไฟส่องสว่างมีให้ครบ ประตูหน้าซ้ายเป็นอย่างไรนะฮะโอ้โหสวยหมดฮะเนียนกริบเลยนะครับทั้งสี่บานฟิล์มลามิน่ารอบคันยังสวยมากๆเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะฮะแปดทิศทางคู่หน้าทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วเนื้อเบาะนี่ถือว่าเนียนมากนะครับสวยสมบูรณ์เลยนะครับใสปิ๊งเลยนะฮะโอ้โห สุดยอดเดี๋ยวไปไปลองขับกันไป คันนี้มีมือจับช่วยขึ้นลงนะครับก็สะดวกสบายปีนง่ายนะครับ เป็นปุ่ม start นะครับมาพร้อมกับกุญแจ immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ สตาร์ทมาแล้วเลขไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะโอ้โหน้อยมากๆเลยเปิดแอร์ก่อนร้อนแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ ปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาให้เสร็จสรรพ นะครับมีแอร์หลังแอร์เพดานมีครบมีเครื่องฟอกอากาศ nanoe มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีแอร์ออโต้มาให้ก็ครบอ่ะนะฮะเรียกว่ามัน full option ตัวท็อปเลยนะครับ คอนโซล อย่างแรกที่ผมชอบมากๆเลยคือเรือนไมล์เป็นกราฟิกแล้วนะฮะเป็นดิจิตอลนะครับ เป็นดิจิตอลเป็นกราฟิกนะครับเท่มากๆเลยนะมันไม่ใช่อนาล็อกเป็นแบบกราฟิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะดูแล้วล้ำมากๆนะครับคอนโซลด้านหน้าก่อน คอนโซลด้านหน้ามาด้วยพลาสติกสีดำนะครับก็ไม่ไม่นุ่มนะแข็งๆวัสดุต่างๆยังดูดีนะฮะยังเนียนริ้วรอยแทบจะไม่มีระบบความปลอดภัยเดี๋ยวนับก่อน แอร์แบ็กด้านหน้าสองเสาสาม สี่นะครับเบาะมีไหมห้า หก เจ็ด แปด แปดใบ แอร์แบ็กแปดใบนะครับเท่าที่เห็นด้วยตาแปดใบเบาะคนขับเบาะคู่หน้าได้ไฟฟ้านะถัดมาด้านล่างนะฮะก็จะเป็นระบบความบันเทิงนะครับแล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะมี navigator มาให้ด้วยก็มีแผนที่นำทางมีภาษาไทยชัดเจนเรียบร้อยแล้วก็มีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะเป็นแบบสามร้อยหกสิบองศาจำลองภาพเสมือนจริงนะครับมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันด้วยนะครับถัดมาด้านล่างนะฮะก็จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะครับมีระบบบล็อกเฟืองท้ายด้วย power outlet สิบสอง โวลต์นะครับคันเกียร์นะครับคอนโซลเกียร์เท่มากๆเลยดูแล้วแข็งแรงบึกบึนนะฮะแล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เกียร์ออโต้แปด speed มี manual mode มาให้ด้วยนะครับเพิ่มลดเกียร์ได้ง่ายๆเลย น่าจะขับสนุกนะวัสดุต่างๆดูแล้วหรูหราไฮโซมีเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่แบบ โฟร์ wheel drive ด้วยมีระบบช่วยหน่วงลงทางลาดชันแล้วก็โหมดการขับผ่านพื้นผิวขรุขระนะครับร่องวางแก้วน้ำสองร่องมีให้เท่ๆที่เท้าแขนสีดำนุ่มๆนะเลื่อนไม่ได้ด้านในมีอะไร ไม่มีพอร์ตอะไรแล้วโล่งๆนะครับ ไม่มีพอร์ตอะไรมีป่ะไม่มีนะครับ อ่ะแล้วก็พวงมาลัยจะมีแป้น paddle shift ให้นะฮะก็ยังก็จะคล้ายๆตัวแรกๆนะครับปรับเพิ่มลดเกียร์ได้ที่หลังพวงมาลัยมี Cruise Control เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับแล้วก็มีอ่า Multi Function ครบเลยเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียงโลโก้วัสดุต่างๆยังเนียนยังใสยังดูดีมากๆค่อนข้างสมบูรณ์แล้วพวงมาลัยก็ถือว่าไม่หนักนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนื้อพวงมาลัยก็โอเคนะ ถือว่ายังเนียนยังใสยังยังเนียนอ่ะไม่มีถลอกไม่มีเปื่อยไม่มีลอกอะไรนะปรับได้กี่ทิศทางนะครับเดี๋ยวมาดู อ่าตึ๊ดตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ลงขึ้นลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังได้ครบสี่ทิศทางเลยนะครับ central lock ใช้งานได้ตามปกติกระจกไฟฟ้านี่ได้ออโต้หมดเลยนะฮะสี่บาน เยี่ยมเลยสะดวกสบายเลยนะฮะแล้วก็กระจกมองข้างมี blind spot sensor มาให้ด้วยช่วยเตือนรถที่จะแซงขึ้นมาแล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้าด้านล่างก็จะเป็นระบบช่วยเตือนก่อนการชนปุ่มเปิดปิดโซน่าระบบควบคุมการทรงตัวกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนนะครับมีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้าให้ด้วยนะครับช่องเก็บแว่นให้มาใหญ่สะดวกสบายนะครับมีไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกคู่หนึ่งมีจอเพดานให้เสร็จสรรพนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็มีไฟส่องสว่างหนึ่งดวงถือว่าทั่วถึงครับที่บังแดดนะครับสีเทาเดิมจากโรงงานมีกระจกแต่งหน้าไฟส่องสว่างมีให้ครบ ทั้งสองฝั่งเพดานถือว่าสวยเลยเป็นผ้านะฮะสีเทา นะครับก็ยังสวยอ่ะยังเนียนเลยนะฮะ เรียกว่าใช้ค่อนข้างน้อยแล้วก็ใช้ค่อนข้างรักษามากๆนะครับเกะซ้ายอ่าเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายด้วยนะครับสามารถปิดฝาท้ายได้จากในห้องโดยสารแบบนี้เลยก็สะดวกสบายเป็นอย่างยิ่งนะครับ เกะซ้ายมือเปิดมาแล้วมีอะไรให้เราเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะ มีคู่มือใช้งานหน้าจอเพดานนะฮะรีโมทยังไม่แกะออกจากซองเลยนะครับแล้วก็ แฟ้มคู่มือมีให้ครบนะฮะ ของเขาเนี่ยก็จะรวบมาเลยทั้งสมุดเช็คระยะแล้วก็คู่มือใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะ เจ้าของเดิม นะครับ เช็คครั้งต่อไปใกล้ถึงแล้วนะเช็คครั้งต่อไป สามหมื่นสามพัน นะครับ ตึ๊บตึ๊บนี่นะฮะ แสดงว่าเขาเข้ามาตอน สองหมื่นสามพัน นะฮะอันนี้ครั้งต่อไป สามหมื่นสามพัน นะคะอันนี้ก็ถึงแล้วเดี๋ยวรอก่อนออกรถเดี๋ยวผมเช็คให้อีกละกัน มาจาก มิตซูปทุมนะครับ คู่มือมีครบนะฮะ มีให้ครบเลยคู่มือคู่มืออ่าเครื่องเล่นมีให้นะครับ เดี๋ยวดูสำเนาก่อนแล้วกันนะ สำเนารถอ่ามีให้นะฮะ อันนี้ทะเบียนประมูลไม่ได้ให้นะฮะเจ้าของเดิมเขาจะเอาคืนนะอันนี้ไปบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้เลขใหม่ยังไม่รู้ได้อะไรเหมือนกัน ปี สองพันสิบเก้า นะครับ จดทะเบียนก็กันยา สองพันสิบเก้า ภาษีต่อให้แล้วสีขาวเดิมจากโรงงานขาวมุกด้วยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม ที จี ยู เค ลงท้ายด้วย เอช ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก เลขเครื่องยนต์ สี่ เอ็น สิบห้า ยู จี ซี หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ดีเซล สี่ สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้ามือแรกผ่อนกับกรุงศรี ผู้ชายขับนะฮะสมุดเช็คระยะมา ดูกัน นะฮะ ก็เลขตัวถังนะครับ เอ็ม เอ็ม ที จี ยู เค ลงท้ายด้วย เอช ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก เลขเครื่องยนต์ สี่ เอ็น สิบห้า ยู จี ซี หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะครับ รายละเอียดหน้าแรกศูนย์นี้ไม่ได้กรอกให้นะฮะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันปี สิบเก้า ตรงรุ่นอยู่แล้วนะฮะ ก็เช็คระยะ แปดพัน โลนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะอะไรอ่ะ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ อะไรอีก สองหมื่นสามพัน อ่ะก็ ใช้ได้ล่าสุดตรงนะฮะ สองหมื่นสามพัน ตรงกันในใบห้อยตะกี้เลย นะครับ เพิ่งเช็คมาเหรอกุมภานี่เองนะเพิ่งเช็คมาเมื่อกุมภาตอน สองหมื่นสามพัน นะ โอเคลองขับกันเลยพี่น้องไป ดีเซลนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าได้เบรกมือไฟฟ้านะเดี๋ยวปลดเบรกก่อนอ่ะไป ขออนุญาตถอยไปก่อนแล้วกันนะครับถอยไปยาวๆก็มีกล้องให้สามร้อยหกสิบองศานะครับ พร้อมกับกล้องหลังเซ็นเซอร์รอบคันมีครบเลยนะฮะ พวงมาลัยครับกำลังดีฮะ ไม่หนักไม่เบาพอดีพอดี เหมาะสมกับตัวรถแน่นๆ firm ๆกระชับมั่นใจ นะครับน่าจะขับสนุก นะครับ อ่ะเดี๋ยวเร่งกันหน่อยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าโอ้โหพุ่งหลังติดเบาะฮะโอ้โหสุดยอดฮะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ เทอร์โบแปรผันด้วย ดี ไอ ดี นะครับวงเลี้ยวเป็นไงทดสอบหน่อยรถใหญ่ๆเงี้ย จะแคบแค่ไหนนะฮะ วงเลี้ยวถือว่าแคบใช้ได้เลยนะฮะ ขนาดว่าเป็นรถใหญ่ๆยาวๆนะฮะสามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวครับ ผ่านแบบเหลือๆสบายๆเลยนะ อัตราเร่งดีมากนะครับพุ่งนะครับขับสนุกช่วงล่างดีแน่นเบรกดีเยี่ยม แอร์เย็นฉ่ำนะฮะแล้วออปชั่นครบครันนะฮะก็จัดว่าเป็น พี พี วี ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะฮะ ที่เรียกว่า สวยเท่แรงนะครับแล้วคันนี้ได้ โฟร์ wheel drive ตัวท็อปด้วย ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับรถบ้านมือแรกมือเดียวไมล์ สองหมื่น กิโลเมตรเดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันไปอ้าวใครที่เป็นขาลุยขาออฟโรดนะฮะไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยนะฮะสุดยอดรถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับในสไตล์ พี พี วี จาก Mitsubishi แนะนำคันนี้เลย สองพันสิบเก้า Mitsubishi Pajero Sport ตัวท็อป สองจุดสี่ GT Premium โฟร์ Wheel Drive ใหม่ สองหมื่น ราคารถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บา ท อันนี้ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทเลยนะ เรียกว่าทะลุล้านหกกันไปเลยทีเดียวนะ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเดิมนะฮะ เป็นผู้ชายขับนะฮะ ก็ไมล์สองหมื่นเท่านั้นเอง รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดได้เลย เหลือเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โหประหยัดจากป้ายแดงไปได้หลายแสนเลยนะ วิ่งแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง ยังมี warranty ให้เหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ MITSUBISHI เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี ทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยอ่ะอย่าช้านะฮะ นานๆจะมีตัวท็อปปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้เข้ามานะฮะ ก็ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ของเรา แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม